ตอนที่322เกี้ยวพากันจนจะสามารถร้องเพลงได้อยู่แล้ว เจ้าก็รู้ตัวดีเจียงโม่หานอดไม่ได้ที่จะยกยิ้มตรงมุมปากถ้าเจ้าเป็นคนเช่นนั้นเหตุใดข้ายังต้องสู่ขอเจ้าจากท่านป้าหรือข้าอยากรนหาที่เอง หลินเว่ยเว่ยยิ้มอย่างโง่งมยิ่งกว่าเดิมที่เขากับนางมั่นหมายกันไม่ได้เป็นนางที่ขอร้องหรือว่าเขาทำเพื่อตอบแทนบุญคุณนางหรอกแท้จริงแล้วเขาเองก็ชอบนางใช่หรือไม่ บัณฑิตน้อยเจ้าชอบสิ่งใดในตัวข้าหลินเว่ยเว่ยทำสีหน้าเพื่อบ่งบอกว่ารีบชมข้าเร็วสิชมข้าเยอะๆเลย นางเฟิงถูกเด็กน้อยสองคนทำให้มีความสุขข้าคิดว่าถ้อยคำเกี้ยวพากันของพวกเจ้าอย่าเอามาพูดกลางโต๊ะอาหารได้หรือไม่ ต้องพูดต้องพูดตอนนี้เลยความจริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เด็กสาวขี้อิจฉาจากหมู่บ้านไหนจะทำได้เพราะนางดึงดันจะตามติดบัณฑิตหนุ่มเพราะเขาหลงรักนางมาตั้งนานแล้วต่างหาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจียงโม่หานรู้สึกว่าผิวหน้าและหัวใจของตนถูกหลอมเป็นเหล็กนานแล้วในเมื่อเด็กน้อยมีความสุขเช่นนั้นก็ปล่อยให้นางมีความสุขถึงที่สุดก็แล้วกันข้าชอบความใจกว้างชอบความจิตใจดีงามชอบความไร้เดียงสาชอบความขยันชอบความเรียบง่ายชอบความอบอุ่นชอบรอยยิ้มที่สดใสและชอบความงดงามของเจ้าการชอบใครคนหนึ่งแม้นางจะมีข้อเสียแต่ก็ยังเปล่งประกาย อายาคำอุทานนี้หลุดออกจากปากหลินเว่ยเว่ยเป็นร้อยเป็นพันครั้งนางปิดหน้าตัวเองแล้วกล่าวด้วยสำเนียงไต้หวันข้าไม่ได้ดีถึงเพียงนั้นโอ้เขินชะมัด ให้ตายเถิดในเวลาปกติบัณฑิตหนุ่มเป็นเหมือนดอกไม้บนผาหินท่าทางเย็นชาจนยากจะเอื้อมถึงคาดไม่ถึงว่าเวลาชมใครขึ้นมาก็จะสามารถทำให้คนฟังหน้าแดงใจเต้นแรงและอารมณ์พลุ่งพล่านได้ คนอื่นที่อยู่ร่วมโต๊ะอาหารก็อ้าปากค้างแววตาของนางหวงเต็มไปด้วยความชื่นชมที่แท้หานเอ๋อก็ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไรกับเสี่ยวเว่ยความกังวลทั้งหมดจึงเป็นสิ่งที่นางคิดขึ้นมาเอง นางเฟิงจึงกล่าวขึ้นว่าอายาอายาไม่หยุดปากเด็กสมัยนี้กล้าพูดให้คนอื่นได้ยินถึงเพียงนี้แล้วหรือเพราะพวกเราตามเด็กไม่ทันเองอายาคาดไม่ถึงเลยว่าหานเอ๋อของพวกเราที่ภายนอกดูเป็นคนเย็นชากลับยังมีหัวใจของชายหนุ่มผู้เร่าร้อนถึงเพียงนี้ เผิงยูเหยียนมองศิษย์น้องด้วยความชื่นชมศิษย์น้องเจียงไม่เพียงศึกษาตำราเก่งเขียนบทความได้ดีวาดรูปได้วิจิตรเวลาชมสตรีก็ยังคุ้มค่าที่ข้าจะเรียนรู้ไว้ด้วยน้องภรรยาที่ดูเป็นแม่เสือในเวลาปกติตอนนี้ดูเชื่องยิ่งกว่าแมวเลี้ยงเป็นอย่างที่คิดว่าระหว่างสามีภรรยาก็มีอีกศาสตร์หนึ่งเขาเองต้องศึกษาไว้บ้าง หลินจือเหยียนอายุยังน้อยจึงก้มหน้าด้วยความเขินอายเขายังเป็นเด็กอยู่มาพลอดรักกันต่อหน้าเช่นนี้ยังมีมโนธรรมเหลืออยู่หรือไม่ ส่วนเจ้าหนูน้อยพยักหน้าอย่างต่อเนื่องเขาเห็นด้วยกับถ้อยคำของพี่โมหานเพราะพี่รองเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและทำให้ทุกคนชื่นชอบ เจ้านกแก้วขนแหว่งก็เอาปีกมาปิดหน้าเพราะไม่อยากมอง เจ้าดำก็ส่งเสียงโฮ่ง แต่บุตรสาวคนโตกลับขมวดคิ้วและเอ่ยด้วยความไม่พอใจ เมื่อครู่ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องซื้อหมูหรอกหรืออย่าเปลี่ยนเรื่องจะหาซื้อหมูในเขตเริ่นอันได้หรือ หลินเว่ยเว่ยขยิบตาใส่บัณฑิตหนุ่มต่อหน้าทุกคนก่อนจะกล่าวว่าข้าคิดว่าจะไปลองเสี่ยงดวงแถวหมู่บ้านรอบๆอำเภอจิงหยุน เขตเริ่นอันประสบภัยแล้งเช่นนี้คนกินแม้กระทั่งรากของหญ้าและเปลือกไม้แล้วจะเอาสิ่งใดมาเลี้ยงหมูช่วงนี้ในตัวอำเภอเป่าชิงก็ไม่มีคนขายหมูแล้วราคาก็ขึ้นกว่าปีก่อนถึง10 เท่าเฮ้อในฤดูหนาวเช่นนี้ไม่รู้ว่าจะยังมีสักกี่ครอบครัวที่ห่อเกี๊ยวกิน นางเฟิงพยักหน้าให้หานเอ๋อไปกับเจ้าด้วยจะได้ช่วยเจ้าได้บ้าง หลินเว่ยเว่ยหันไปมองเจียงโม่หานเขาน่าหรือ เจียงโม่หานคิดว่าสายตาเจ้าหมายความอย่างไรเมื่อครู่ข้าพูดไปมากมายถึงเพียงนั้นมันเสียเปล่าหมดแล้วข้าสามารถเก็บมันคืนมาได้หรือไม่ หลินเว่ยเว่ยรีบฉีกยิ้มให้เขาเอาเถิดเอาเถิดเจ้าอยากไปก็ไปอย่างน้อยก็ไปเป็นเพื่อนคุย เผิงยูเยียนอยากแนะนำว่าไม่ต้องยุ่งยากถึงเพียงนั้นเพราะบ้านของตนต้องซื้อหมูทุกปีพอถึงเวลานั้นก็ให้พี่ชายและหลานชายซื้อเพิ่มอีกตัวนี่คือปีแรกของการมั่นหมายจึงเป็นธรรมดาที่ของขวัญวันส่งท้ายปีจะล้ำค่าหน่อยทว่าเขายังไม่ได้ปรึกษากับครอบครัวจึงไม่กล้าเอ่ยออกมา ถ้าเช่นนั้นให้ข้าตามไปช่วยได้หรือไม่เผิงยูเยียนเอ่ยขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า ตระกูลหลินหันไปมองร่างกายที่อวบอ้วนของเขาทันทีเจ้าจะไปทำอะไรจะแบกหมูหรือว่าดันเกวียน เฮ้อเหมือนจะไม่ได้ทั้งสองแต่ศิษย์น้องเจียงก็เหมือนกับข้าคือเป็นพวกบัณฑิตอ่อนแอแล้วเหตุใดเขาไปได้แต่ข้าไปไม่ได้ อากาศยังหนาวมากตามไปก็ลำบากแผลของเจ้าก็เพิ่งหายดีได้ไม่ถึง2 วันเสี่ยวเว่ยกับหานเอ๋อไปก็พอแล้วเหยียนเอ๋อเจ้าอย่าไปลำบากด้วยเลยอนางหวงเอ๋ยเกลี้ยกล่อมแต่สิ่งที่นางอยากพูดมากกว่านั้นคือหนอนหนังสืออย่างเจ้าแค่ยืนอยู่หน้าหมู่บ้านครู่เดียวก็ป่วยได้แล้วดังนั้นอย่าตามไปเพิ่มความวุ่นวายเลย ตกกลางคืนหลินเว่ยเว่ยนอนหลับฝันดีในมิติน้ำผู้วิญญาณตอนออกมานางจึงอารมณ์ดีเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับเตียงเตาแล้วในมิติน้ำพุนวิญญาณที่เหมือนฤดูใบไม้ผลิตลอดเวลาย่อมนอนหลับได้สบายที่สุด บนเตียงของนางเต็มไปด้วยลังไม้ที่ปลูกผักกาดกวางตุ้งปวยเล้งผักกาดหอมไม่อย่างนั้นฟืนที่ใช้ตอนกลางคืนในห้องนอนนี้ก็จะเสียเปล่าอีกแค่ไม่กี่วันพอผักใบเขียวนี้เติบโตขึ้นมาแล้วก็จะสามารถช่วยปกปิดผักที่นางขนออกจากมิติน้ำพุวิญญาณได้ ในฤดูหนาวมีเพียงผักกาดขาวหัวไชเท้าและมันฝรั่งให้กินเท่านั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ซ้ำซากจำเจมากเกินไป นางจึงใช้ความคิดเพื่อที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์บนโต๊ะอาหารของครอบครัว มื้อเช้าบุตรสาวคนโตตระกูลหลินได้ทำรอไว้แล้วคู่มั่นชอบอาหารฝีมือนางมาก นางจึงดูขยันขึ้นมาทันทีส่วนใหญ่แล้วนางมักจะแย่งเป็นคนทำอาหารแม้ตอนนี้ฝีมือของนางจะยังห่างชั้นจากหลินเว่ยเว่ยอยู่บ้างแต่รสชาติอาหารก็ไม่ถือว่าแย่เจ้าหนูน้อยก็ไม่ได้ต่อต้านอาหารของนางแล้วด้วย หลังกินข้าวเช้าเสร็จหลินเว่ยเว่ยก็ไปเป็นคนขับเกวียนเทียมม้าซึ่งบนเกวียนมีบัณฑิตหนุ่มนั่งอยู่พวกนางพร้อมออกเดินทางกันแล้ว รอก่อน นางเฟิงเห็นว่าวันนี้ลมแรงลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้ามาเป็นระลอกนางกลัวว่าเด็กๆจะหนาวจนล้มป่วยจึงถือเสื้อคลุมหนังกระต่ายออกมาให้พวกเขาคลุมไว้บนตัวและยังให้หลินเว่ยเว่ยใส่ถุงมือหนังกระต่ายด้วยใส่เสื้อผ้าหนาๆหน่อยแล้วก็รีบกลับมากันละ เจ้ากะขอบคุณนะเฟิงท่านกับท่านแม่เข้าไปเถิดข้างนอกลมแรงมากเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสหลินเว่ยเว่ยมักจะทำตัวเป็นเด็กดีแต่เมื่ออยู่กับบัณฑิตน้อยนางก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบทันที เย็นเท้าจังเลยเป็นอย่างที่คิดว่าเพิ่งออกจากหมู่บ้านได้ไม่นาน นางก็เริ่มทำตัวเป็นปีศาจอีกครั้ง เจียงโม่หานมองนางด้วยสายตาสงบนิ่งหลินเว่ยเว่ยเห็นเขาไร้ปฏิกิริยาใดนางจึงยื่นเท้าไปแล้วกล่าวว่าไอหยานิ้วเท้าของข้าจะแข็งอยู่แล้ว เจียงโม่หานนำเตาไฟขนาดเล็กไปไว้ข้างๆเท้านางอย่ายื่นเท้าออกมาเอาไปไว้ข้างเตาไฟทางนั้น ในเวลานี้หากเป็นคู่มั่นคู่อื่นฝ่ายชายน่าจะถอดเสื้อคลุมออกแล้วกล่าวว่ามาข้าจะเพิ่มความอบอุ่นให้ไม่มีทางที่คู่มั่นจากสมัยโบราณจะสามารถทำได้ในเวลาเพียงชั่วข้ามคืนดังนั้นนางจึงต้องค่อยๆสอน เช่นนั้นเท้าที่หนาวเหน็บของเจ้าคืออยากให้ข้าช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้หรือเจียงโม่หานกวาดตามองเท้าน้อยๆของนาง หลินเว่ยเว่ยออกแรงพยักหน้าและเหยียดเท้าออกไปอีกครั้ง เจียงโม่หานขมวดคิ้วและผลักออกด้วยสีหน้ารังเกียจเหม็นจะตาย